ทุกคน วันนี้ก็จะมาขอโทษสมหญิงอ่ะ มาขอโทษมาขออภัยจากสมหญิงไง ที่ทำให้สมหญิงเสียใจอ่ะ มันมันมันผิดไปแล้วมันพลาดไปแล้วไงจริง ๆ มันเป็นสิ่งที่ตุ๊กตาไม่ได้ตั้งใจเลยนะ ไม่คิดว่าสมหญิงจะเสียใจขนาดนี้ไง คือเรื่องของเรื่องอ่ะ คือ ตุ๊กตาน่ะไปนั่งที่ร้านอาหารไปกินข้าวกับสมหญิงใช่ไหม แล้วสมหญิงก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วในช่วงนั้นน่ะอยู่ดีๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเดินมาหา แล้วก็ถามชื่อนี่แหละถามชื่อถามเบอร์โทร แล้วอยู่ดีเขาก็มาหอมแก้มตุ๊กตาไงหอมแก้มสองทีเลย แล้วสมหญิงก็เดินออกมาแล้วก็เห็น เราก็ไม่รู้จะทำยังไงมันคือมันเกิดขึ้นเร็วมาก เราก็บอกสมหญิงเฮ้ยอันนี้เราไม่รู้เขาเพิ่งเข้ามา สมหญิงก็เข้าใจว่าเรารู้จักกับผู้ชายคนนั้นแล้ว เราบอกไม่ใช่ ไม่ใช่เราไม่รู้จักกับคนนั้นเลย แต่เราไม่รู้นะเหตุการณ์เล็ก ๆ แค่นี้มาทำให้สมหญิงเสียใจขนาดนี้ เราไม่รู้เลยว่าสมหญิงจะซีเรียสแล้วเสียใจขนาดนี้มันเป็นเรื่องเล็กมากอ่ะ คือแบบทำไมทำไมสมหญิงจะต้องแบบเอาความฝันมาเสียใจขนาดนี้ มันเป็นแค่ความฝันไง สมหญิงต้องให้อภัยนะ มันเป็นแค่ความฝันนะ มันไม่ใช่เรื่องจริง ตุ๊กตาเลยสัญญานะ สาบานกับสมหญิงนะ ว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้อีก จะไม่เข้าไปอยู่ในความฝันเธออีกนะ เธอให้อภัยฉันนะ ต่อ <laughs> ต่อไปฉันจะไม่ไปอยู่ในในความฝันเธอแล้วเธอไม่ต้องเสียใจ
ก็ต้องสาสาบานต่อหน้าทุกคน
ฉันสาบานต่อหน้าทุกคน ฉันจะ
ต่อไปเวลาที่อยู่ในฝันก็ทำอะไรดีๆหน่อย
<laughs> ใช่ ฉันจะไม่ไปอยู่ในความฝันของสมหญิง แล้วก็ถึงเมื่อไหร่ที่ฉันเข้าไปอยู่ในความฝันของสมหญิงอ่ะ
ก็ต้องทำอะไรดีๆหน่อย
ฉันจะทำอะไรดี
ไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำได้
ๆ โอเค
อีห่านี่
ไม่ต้องสอ
อีห่านี่
<laughs> ฉันรักเธอคนเดียว มันเป็นแค่ความฝันนะ เธอไม่ต้องเสียใจนะ โอเคปะโอ้ไปหิวข้าวแล้วใช่ไหมป่าไปกินนมนะ เดี๋ยวหานมให้กิน
เดี๋ยวกินเอง